ร้านบัวขาวของฝาก
ตรงนี้อยู่ตรงไหนเนี่ยที่ที่ตรงนี้ที่จะขายของเนี่ยของกินเนี่ย
อยู่
ดังๆพูดดัง
เอ่อ อยู่แยกแยกสิบสามเซนหรือแยกสิบสามเดินตรงมาโรงเรียน เอ ซี ซี แล้วก็แยกซ้ายอยู่กลางซอย แยกสองอะค่ะ
ๆเธอขายอะไรบ้างอะ
ขายหลายอย่างเลยค่ะ เช่น
ของกินใช่ไหม
อาหารทะเลของกินของแห้งและขนมของฝาก มีของฝาก
อืม
มีกาแฟสุขภาพ
เหรอ
ค่ะ แล้วก็มีผลไม้แช่อิ่ม
อืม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 
ค่ะ อาอาหารทะเลทาโร่มีน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปึก ค่ะ
โอ้ยเธอขายหลายอย่างจังเลยว่ะ
ค่ะค่ะหลายอย่างเลยค่ะ
อะ
น้ำพริกตาแดง
อืมอืม
ค่ะ มีน้ำพริกตาแดงแมงดา
อืม
ค่ะ แล้วก็ มี
อะไรที่ที่เธอขายดีที่สุดอะอะไรมั่ง
น้ำผึ้ง ก็
ส่วนใหญ่
หลากหลายเลยค่ะอย่างเช่นขนมของฝากเนี่ยค่ะ
อืม อ๋อ
เอ่อขนม ของฝากขนมเอ่อนะคะทองม้วนแล้วก็ ทองพับนะคะแล้วขนมกระปุกเนี่ยค่ะเป็นของฝากเวลาไปต่างจังหวัดเนี้ยค่ะ
เหรอ อ๋อกระปุก ของปุก
ไม่ต้องไปซื้อที่อื่นได้ค่ะ
เหรอ
และข้าวสารก็มีนะคะ ข้าวสารน้ำตาลคุกกี้ก็มีค่ะ
อืมอืมนะ อืม
ปลาหวาน แล้วก็เปเล่เปเล่ไม่ต้องไปหาซื้อตามจังหวัดที่นี่มีหมดเลยค่ะ ของฝาก
อืม
ของขาย
ไม่ต้องหิ้วมาไกลด้วยค่ะค่ะค่ะ
เยอะมากเลยค่ะ
ถ้าต้องการอะไรก็สั่งล่วงหน้าได้ค่ะ ถ้ามีใหม่ๆ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็มาใหม่ๆค่ะ
สั่งล่วงหน้าได้แสดงว่าพี่ก็ต้องโทรมาสั่งได้มีเบอร์โทรไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เบอร์
แจ้ง
มีค่ะ
โทรศัพท์อะไรแจ้งโทรศัพท์
มาเลยค่ะ
เอ่อเบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์เก้าเก้าสองหกค่ะ
อะไร
ค่ะ
อีกทีที่อีกทีเอาอีกทีเสียงดังๆหน่อย
ถ้าต้องการ ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์เก้าเก้าสองหกค่ะ
ชื่อ
ร้านชื่อร้าน
ร้านบัวขาวของฝาก
ค่ะ
ค่ะ
ของทะเล
ของทะเลมีกุ้งเชียง มีปลาหมึก
อ่า
อืมหลายอย่าง
ค่ะ
อืม
ค่ะมีหลายอย่างให้เลือกค่ะ
ราคาเป็นยังไงครับ
ราคาเหรอคะ อันนี้กุ้งเชียงก็หนึ่งร้อยบาท แล้วก็ของก็มีหลากหลายหลัง
อืม
อันนี้ก็ร้อยห้าสิบค่ะ ร้อยห้าสิบ
อืม
แล้วก็มีปลากรอบ ปลากรอบอร่อย
อืม
ร้อยห้าสิบเหมือนกันค่ะ
ที่นี่เหมือนเห็นติดป้ายคนละครึ่งได้ด้วย
มีคนละครึ่งได้ด้วยค่ะ แล้วก็บัตรคนอะไรนะ
ดี บัตรสวัสดิการ
บัตรสวัสดิการได้ค่ะ ได้ด้วยค่ะ
ค่ะ
อ๋อขอตัวก็ได้เหรอเฮ้ยมารับ
ค่ะ ได้ค่ะได้ได้ค่ะ
พี่ก็มาซื้อเธอได้เลยเธอยินดีที่จะรับ เอ่อพระวาจาของพระ
ค่ะ
ให้เป็นสิริมงคลแก่เรานะ
ค่ะค่ะ
ถ้าหากเธอมีความทุกข์ความสุขหรือว่า มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเธอแค่อธิษฐานเท่านั้นแหละ
ค่ะ ค่ะ
พระองค์ก็ทรงพระเมตตาเรานะอืม
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคสวัสดีครับอืม
ค่ะ